โอเคครับ เราก็มาอยู่กับผม อ่ะ TheMr.iseeyou นะฮะ ก็มาอยู่ในเกมอิน เอ่อ เกมโยกังนะฮะเซิร์ฟอินเตอร์ เออโอ้ย พูดยากเหลือเกิน ก็ part นี้ part ที่สองฮะ เราจะมาทำอะไรกัน เก็บเลเวลสิ แม่ง ก็นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรก่อน คือเห็นว่าปล่อยบอสนะฮะ ปีใหม่ ครบรอบแปดปีโยกัง รู้สึกว่าจะปล่อยบอสไว้เยอะ แต่ไม่รู้ว่าตายหมดหรือยังนะฮะ ผมว่าน่าจะตายหมดแล้ว หรือว่าปล่อยมาเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือน้องแพรบอกมาอย่างนั้น ตอนนี้ผมก็เข้ามาแล้ว อืม ไม่ถึงเกม เหี้ยเอ้ย เพื่ออะไรอ่ะ รอหน่อยละ ก็อินเทอร์เน็ตผมเป็นอะไรวะ ก็เซิร์ฟอินเตอร์มันมีข้อดีตรงที่เรา login กับเว็บนะครับ คล้ายๆกับเกมออดิชั่นในไทยอ่ะ คือล็อก login ในเว็บก่อนแล้วถึงมันจะเชื่อมเข้าสู่เกมนะ หน้าจอหลัก ถึงนี้เซิร์ฟก็ไม่แบ่งนะ ไม่แบ่งเซิร์ฟ คือมีเซิร์ฟเดียวเป็นโลกเลยฮะ หนึ่งโลก แล้วก็แบ่งเป็นโลกย่อย คือเซิร์ฟย่อยๆ ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามประมาณนั้นนะฮะ ก็มีแค่สามห้อง พี พี สองห้อง แล้วก็เป็น เอ่อ ห้องหกอ่ะ ห้องพิเศษนะฮะ ตรงนี้เราก็มาอยู่กันตรงนี้ ยังไงอะเวลสิบเอ็ดมีภารกิจอะไรบ้างวะ มันมีกิจกรรมอะไรใหม่กูยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เลเวลสิบ อืม ตังค์ไม่พออ่ะ มันก็ไม่พออีกแหละ เฮ้ย อันนี้คืออะไร ตรงนี้เหรอ ชูวับไปไปไป ไปดูกัน เนื่องจากเกมของเซิร์ฟนอกยังไม่รับเกรดนะฮะ คือ skill เราถ้าวิ่งถึงได้ตอนเลเวลห้าเท่านั้น เราต้องทำใจกันหน่อยฮะ ภารกิจนี้คืออะไร อ่า ไม่มีนี่ว่ะ นี่คืออะไรวะ ไม่รู้ฮะ ไอเทม ไอเทมที่มีขายก็อัปเกรดมาแล้วเนาะ ว่าเป็นอย่างนี้ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมที่แม่นางกินนะ ไอเทมเครื่องป้องกัน เรามาดูอะไรกันสักหน่อยนะ ซึ่ง part ที่แล้วผมก็ได้เห็นไว้แล้ว แต่ไม่ได้อ่านคลิปนะ เนื่องจากผมยืดไปก่อนนะ ฮะ เราก็มาดูกัน โอเค เรามาดูของขายที่แม่นางจีน เฮ้ย เจ๊เจียวดิตรงนี้ อ่ะ ซื้อมาขายไปฮะ เรามาดูก่อนนี่ อะไรเอ่ย คุมอีเวนต์นะฮะ เนี่ย เจ๋งหรือเปล่า มีขายด้วย สิบ เอ็ม เอง ตัวละ สิบ เอ็ม ฮะ โอเค บอกเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟนอกผมก็จนเป็นธรรมดานะครับ มีตังค์อยู่แค่หมื่นสามเอง ส่วนที่นี่มีอะไรขายบ้าง ก็ปกตินะฮะ ในส่วนของราคานะฮะ ก็ห้าหมื่นนะ ต่างจากเซิร์ฟไทยเยอะ อาวุธแสนกว่าเลย อืม พันกว่า โอเค เราก็ใช้ได้อยู่นะฮะ แสนกว่า เดี๋ยวผมหาเงินให้ได้แสนกว่า โอ้ย คงจะยากว่ะ เรามีลูกแก้วเยอะชิบหายนะเนี่ย จะเอาไว้เยอะทำไมวะ กูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน โอเค คลิปนี้เราแค่มาโชว์ว่ามันมีคุ้มขายในนี้ด้วย อ่ะ โอเค ก่อนอื่นผมก็ไปเวลดีกว่านะ คือตัวก็กากแฮะ จะทำยังไงดี เท่าที่มีก็ได้นะฮะ อืม อัพแม่ง เฮ้ย พลังปราณมา มาถึงอันนี้เลยเหรอ เออ น่าจะใช่มั้ง ผมก็มาไฟกับหมูก่อนแล้วกัน คือจริงๆเลยคือไม่มีของนะฮะ เราต้องมาปกตินี่แหละ เออ อ่ะ เอาเป็นว่าผมก็เลเวลก่อนนะฮะ แล้วไว้เจอกันต่อตอนผมเลเวลอะไรวะ สามสิบห้าก็แล้วกันนะฮะ สามสิบห้าแล้วค่อยเจอกันใหม่กับผมเดมิเตอร์ iseeyou ฮะ บ๊ายบายครับผม